โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้กับพี่โล Cthulhuphant นะหรือช้างนั่นเองนะ อันนี้ก็เอ่อข้างบนก็อาจจะตึงๆหน่อยนะ
เข้า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
พายุเข้า
ช่วงนี้ช่วงนี้ชอบมาซัดแต่บน โค้ชสี่อะบอล เนี่ยมากับบอลสองคนนะทุกคน
ศัตรูหายไป
เฮ้ยส่งร่างร่างเงา
วิ่งดิ
เออไม่เป็นไร
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
อย่างน้อยก็
ใช่
ล่าง
ไกลอ่ะอย่างน้อยก็ไกล
เดี๋ยวน้อง
อุ้ยสามสิบบาท
ได้ ใช่มันได้ราคากูดาวครึ่งชาติไอ้เหี้ยร่างปลอมมันอะ
เดี๋ยว กูได้โซแท็บแล้วจะได้โซแท็บแล้ว
เอาถูกขี้ปากค่ะ ใครไอ้เหี้ยโดน
อย่าบอกนะมัน
โดนคลิปตีตายร่างจริง
เล่นร่างปลอมจนขี้ป่าตายตีตาย ปอนลอง
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนน้อง
เออไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยมันเกี่ยวกูอ่ะเฮ้ยมันเกี่ยวถูกตัวปะเนี่ยเอาค้างมีค้างให้ลุ้นมีค้างให้ลุ้น
เผา เฮ้ย เฮ้ยมันมีรองเท้ามันมีรองเท้าแล้ว
เออไม่ได้หรอกแม่เราสร้างความเจ็บปวด มึงไฟเผาไป
นี่เผาไปเผาไป
ศัตรูหายไป
ไปกูไม่กูฉลาดพอน้องกูกด
ระวัง
มีจะส่วนด้วยอ่ะ
เฮดหยุดอยู่
แล้วเนี่ยโซแท็บกูกำลังมากำลัง ทีนี้เราจะมีอะไรมาเติม
เอ้า
damage
เฮ้ยนนท์
ว่า
ดึงคลิปตรงนี้ได้เปล่าวะ
ไม่ใช่สัตว์ถ้าเป็นแบบของสองอะดึงได้
ได้ได้ได้เหี้ย
ดึงได้ละเฮ้ย
แป๊บนึง แป๊บนึง
มันต้องสิบห้า
ป่าโล่งขนาดนี้
ศัตรูหายไป
ถ้างั้นต้องสิบห้าเวลาเท่าเดิมเพื่อมันจะใส่กูอะ
สัตว์ จะเซ็ตหยอเพื่อนกู นี่กูเคาะเลยยืนเคาะเลย
เออเข้าไปก่อน
นี่ นี่
กูแอบเติมมะนาวไปหนึ่ง
ฟุ้ง นี่นี่
ให้มันแบบอยากเล่นมึงอะกูตัวแท็บกูตัวแท็บปอนไฟเผาไว้เออตาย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 
แล้วไง แล้วไงอะไฟเผา
ไล่ไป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 อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอะไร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 โดนโดน
โดนคลิป
ตายตายแม็กดาวด้วยโซแท็บไว้แล้วไงก็ตาย
Sweet cutback.
สวีคัมแบ็ก
Fabulous!
เฮ้อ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 
Oh, that was gnarly.
เฮ้ออะไรอะไรน้องโดนปอนโดน โซแท็บแล้ว
อุ้ม
แม็กดาว
เอาเองไม่มี
ตายไงก็ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิ พลังกล้ามเนื้อไอ้สัตว์
เออ เราเน้นกล้ามเนื้อเอากล้ามเนื้อเข้าสู้
ไอ้นอนนอนดึงคลิปดึงคลิปดึงคลิปไอ้น้อง
สิบห้าสิบห้า ถ้าเวลาโดต้าสิบห้าสิบเจ็ด
คือแม่งแม่งดึงได้เลย
อ๋อ ป่ามันพังนี่หว่า
เดี๋ยวกูดึงไงเดี๋ยวกูดึงมือขวานมีไหม
อ่าได้ได้ มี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 
ขวานโยน มาเลย
ถึงแล้ววะ
ไอ้เหี้ยดึงคลิปโดต้า
ไอ้คีมันชนมาพอดีอะดิ
ไอ้ช่างมัน
เออแต่ได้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 โอเคเราได้ความรู้ใหม่
แต่ต้องเป็นลาด้วยที่ต้องตัดขาลูก
เออต้องเป็นร้านเป็นตัวถังป่า เฮ้ยถ้าลองเดี๋ยวค่อยลองไปตัดตัดซ้อๆดูก็ได้อาจจะตัดได้นะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มะนาวก็ไม่พอบอมะนาวไม่พอ
จะเซ็ตจอนนท์
กูดึงกูดึงมาเออกูดึงมากูดึงมากูดึงมา
ระวัง
กูมีมานาเอาเอาเอาใครก็ได้ให้ไฟไหม้ไว้กูกูได้มอยล่า
Illusion.
เออได้เออสวยถือว่าคุ้ม
เออมึงฆ่า
โซแท็บไว้เลย
Three's a crowd, dude.
เคาะไปน้องเคาะไปน้อง
Bar, dude. เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไป
เคาะไปน้อง
ไม่รอด
น้อง
อย่าใส่โซ่แถบหมดนะ
สายหมดไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะค้ำให้
แต่กูหกกูไม่อัพนั่นเตี่ยกูหนึ่งสองไอเต็มก่อน
อ่ะ
แต่เรายังดีเราไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะเรายังสวนได้
ไปปลาต่อ
วันนี้ต้องเป็นช้างแบบปกติเหรอ มีทะลึ่งได้คงเป็นแค่ฟอร์สวูฟ ฟูลออปชั่นไม่น่าได้วะ แต่ว่าเป็ดไม่มีอันติแล้ว ไมล่าวิ่งใต้ต้อยใต้ต้อยมาปอมมึงกี่ขาดเยอะไหมหก
กูตอดคีบมันอยู่แป๊บนึง
เนี่ยสี่ห้าพอดีเลยสี่ห้าพอดีเอาไม่ดึงเข้ามาตรงนี้เลยสี่ห้าพอดีไม่ทัน
ตีเลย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 
ไม่เห็นไม่เห็นมันไม่
ไม่ทัน
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ดึงไม่ดึง ต้องตึงสี่เจ็ดนั่น
อ่าก็ต้องลองดู อ๋อถังปลาก่อนถังปลาก่อน
ศัตรูหายไป
เอาเป็ดหายนะ มึงหกอย่างเนี้ยกูอยากให้มึงหกมากเลย กลัวหกละ
คีบสองตัว
Our building is pulling aggro, man.
มาบนเป้าวะ
ศัตรูหายไป
บนก็หายวะ
หกละหกละ
โอเค
มันหายหมดเลยนนท์ระวัง
เออดิ
ถอยมาเลย
โอเคปอนมีเกิดละ
ระวัง
ด้วย
มันมีบาดส้มนะ
กระชากด้วยกระชากกระชากกระชาก
ปักตรงไหนน้อง
มึงมึงเก่าไปเลยมึงเก่าเกมไปเลย คือมึงถังหมด โอ้เดี๋ยวมันเปรี้ยวด้วยเนี่ยกูว่ามันอยู่เนี่ยบอล นั่นไงเอาเอามึงเอามึง มาล่านะ มาล่ามาล่ามาล่า เป๊ปมาวะ
เดี๋ยวดึงไว้ให้เดี๋ยวดึงไว้ให้
ตามไม่โดนตามไม่โดนกู
ใช้ของตรงในบ้อม
โอ้แต่กูตายอ่ะ
เหี้ยมานากูหมด
โดนเบอร์มานาไง
เกิดไม่ได้อยู่
กระชากดิ
ไม่รอดบอลเฮ้ยเพื่อนตันไว้ให้
ตันไม่ให้ตันไม่ให้
โดนอมปะน่ะหกพอดีนั่นไงโอ
Serial
เออได้อยู่
เคยังดี
แหมมันจะหอมฉุย
ล่างได้ล่างได้ล่างได้ เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาเป็ดมันสู้วะเฮ้ยมาเป็ดเฮียอะไรด็อกเตอร์กูสู้แต่ก็ตาย
ตายแอดแลดสองเลย Our building is pulling aggro, man.
ใช่ตายแล้วลบมานากูนะ
ใช่เขาเอามาเพื่อไอ้นี่มึงอยู่แล้ว เอ้ยด็อกเตอร์ด้วยไงมึงก็เลยแบบคุ้มไง ออกเฮียอะไรเดี๋ยววะกันเวท นู่นด็อกด็อกโดนหรือเปล่า
ไปตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
เฮ้ยดีพุ่งออกได้ เอาป้อมบอลป้อมเลยป้อมเลยมึงไปตัดคลิปดิรับคลิปดิคลิปมาแล้ววะ
มามา
Invisibility.
มันอยู่กลางกันอยู่อยู่กลางกันอยู่ มีวาร์ปปะมึงอะ
มีมี
เฮ้ยเพื่อนได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยป้าเป็ดอะ
โอ้ยอย่าโทษที
วาร์ปบอล
เอาไปดิ
กำลังมากำลังมา
อืม
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
มันจะโยงกูกลับไปปะวะ แล้วมีอะไรจับได้เมื่อกี้ด็อกโดนอม กูก็ตันไม่ชัวร์
กูควรทำกันเวทก่อน
เนี่ยทำกันเวท
ใช่ปะ
ใช่ทั้งกูทั้งมึงแหละทำไว้ก่อนเอาไว้รีเลือดด้วยเดี๋ยวกันโดนเป๊ปคอม
ระวัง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 ซ้อนซ้อน
มึงมีเกิดปะนะ ไม่มีใช่ไหม
Our building is pulling aggro,
กลัวเหรอ
ว่าไปเอาเบอร์เซอร์แน่เลยบอล
man.
มันหนีฟาร์มแล้วไอ้ต๊อบป๊อปเป็ดอะ
ทางป้า
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
ล่างเอากันได้ป่าวนะ ได้กลิ่นความตึง
ระวัง
โอ้ยังดิ้งได้เอาเป็ดไปล่างกลางไปบอลมากลาง ป้อมตีกู
ไม่พักเลย ถ้ากูรู้สึกเห็นหวาดสเกลกูว่านะ
นั่นไงวาเกา มันยังไม่บิง มีรูนเปล่าวะรูนบน
Our building is pulling aggro, man.
มึงระวังด้วยนะ
ดับเบิลตัดไปเลยแล้วกัน
Double damage.
กลับบ้านแล้วกัน
ฉากเลย
มีใครมาล่างปะ
เว้ย มันก็เป็นจังสั้นน่ะ
ฉากเลย
เอาต่อไม่ได้อย่าปะเป็ด
วอล์กเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออแต่น่าจะเกือบได้แล้วแต่มาถึงกูเอาอะไรไม่ได้กูตามไปแล้วไง
ตรงกลางด็อกเตอร์
จะได้วอล์กแล้ว ป้อมล่างยังไม่แตกเลยไอ้น้อง มาขนาดนี้แล้วเอาล่างเลย ทำไมล่างมันติดไอ้นั่นแล้ว ที่ต้องเอาแล้วนะ เชียปอนเดินหาแล้ว ไอ้นั่นได้เกาอยู่ มันถึงจะแทงให้วะ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เอ้ยติดแล้ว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 
ออกเลยออกเลยออกเลย
มีเกิดใช่ไหม เฮ้ยเป๊ปเข้ากู
นี่ นั่นไง
ป๊อปเป็ด มันหนี
Our building is pulling aggro, man.
รอดยาก
The Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เออยังดี
You're next.
หรือว่าเป็ดให้อยู่หรือว่าเป็ดให้อยู่ ยังไม่มาโอเค
เกือบมาแล้ว จะให้มันฟาร์มเยอะ
มันวาร์ปไปแล้วนะ ล่างถอยได้นะว่าเป็ดไปแล้วนะอ๋อนี่อยู่อยู่อยู่
ผมไม่โดน อ๋อเกาวิ่งตามตูดกูเป็นงั้นไป ให้รอให้ก่อนไหมเพื่อน ไม่เกิด
กูต้องเป็นสะท้อนวะพลังแห่งสะท้อน
พี่เกา
เฮียเป็ดเวลอะไรนะสิบสี่ มีบิงอ่ะ มันจะ
ดึงได้มั้ง
ฆ่ายังไง มีดัดอยู่อ่ะอ้อมไปเลย
โอ้โห สัตว์ กดดิพี่กดดิ
Our building is pulling aggro, man.
ดีนะพกดัดอะ กูว่าเดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวมันเอาปั๊บเป็ดมาเฮ้ยด็อกเตอร์มาแล้ว
Illusion.
มึงมีเกิดหรอเปล่ามึงเปรี้ยว
มีมี
อ๋ออ๋อกูมีวาร์ปอยู่กลางโดน
เป็นห่วงป๊อปเป็ดอย่างเดียวเลยตอนนี้
วาร์ปกลางวาร์ปกลางดึงไว้ดึงไว้ดึงโซ่ไว้หน่อย
โซ่โซ่
โอเค ปั๊บเป็ดมาวะ โดนไฟยังตายเออบอล เอามาไล่ตายก่อนได้ปะ สวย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 ไล่ไปไล่ไปมีดัดมีดัดมีดัด
เฮ้ย
ตายไงก็ตาย มาทำเอลเดอร์
ไปไป
กูทำจับขาดีกว่ามันไส้ละ
จับไปเพื่อน
จะไปบล็อกคีปทำไอ้เหี้ยอะไรไอ้นนท์
จับขาแล้วก็ไอ้นี่ไป <laughs> แล้วก็ตันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเขาโซมกูอะ
เข้าแล้วนะ
ข้าวดีเหี้ย
เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้มึงหนึ่งมึงบึ้มลงคีพอดีอะเลือดมันเด้งอะ
อืม
เหียละเหียละ มีบิงอย่างวะไม่มี แล้วโดนเบิร์นมานา
นี่ สามสิบวิไม่ก็สี่สิบห้าวิ
Invisibility.
เป๊ปจะเข้า อ่าบิงมาต่อยหน้ากูเอ้ยเพื่อนดึงโดนเกา
Where's the crowd, dude?
เอาตาย ตัดบิงตัดบิงเป๊ปไว้ตัดบิงเป๊ปไว้
โอเคไฟกูติดยาว
พระเป็ดเกิดนะ โอเคได้นี่อยู่พระเป็ดตีแน่พระเป็ดต้องน่าจะเอาด็อกเตอร์ป่าวะนี่ไงจริงด้วยเอาด็อกเตอร์
Oh, that was gnarly.
กูตัวแถบไว้ตัวแถบไว้ ไม่โดนชิป
ๆดึงไม่โดน
กูโลกูโล
เอาไป
เป๊ปมาเป๊ปมาเล่นอีกรอบ
เอากูไม่เอากูอ้าวตันไม่โดน
ดูดไปดูดไปสวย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 
ไว้
Four wipeouts in a row.
สวย
เฮียนักแข่งจัด
อืมนักแข่งจัดไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูแข่งทัวร์นาเมนต์
Destroyed Hellborn Tower.
ไอ้นี่มีซูมใช้เลยเฮ้ยเจอปะเป็ด มีดันปะ
พี่
ไอ้เหี้ยดันหมด
วิ่งนู่นนู่นนู่นนี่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 
แน่
เอ้ยมาตามหมด
ดูไปได้ไหม เหี้ยแล้วมานาหมดแล้วมันสวนมันเอลเดอร์วิ่งหนีแล้ว
ต้องยิงให้ได้
ต้องให้เบอร์เซอร์ได้มาร์คเบอร์เซอร์ต้องได้กดสอง
โอ้โห
วิ่งสวนแน่เลย ไม่วิ่งยาวอย่างงี้วิ่งยาว ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยมันกลัวมาเต็มที่ก็วาร์ปหลังป่าป้อมล่างนะเฮ้ยยังอยู่ฆ่าได้เปล่า โอ้ไม่ตายไอ้คีปเหี้ยนี่ไม่ skill วะ
ไม่มันมีสองตัวไง
ไอ้เคอร์สะท้อน วาล่าบิงนะ ขอคีปได้ไหม บึ้มไปก่อน สัตว์เดียวได้หมดเลยมั้งนะ ตังไม่พอซื้อดัส ไอ้เคอร์มาค้ำแล้วเอาป้อมก่อนป้อมก่อน มันเดินมากดอันติเลยหรือว่าไงนะ กดละกดละ
เดี๋ยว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 
The Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
กำลัง
ตัวแถบไว้แถบไว้
ไหนไอ้เหี้ย
เออ ตีของเป้าวะ
ตีมาเลย
Our building is pulling aggro, man. The big ape dude lost his baggies.
นั่นไงจริง กูว่าแล้วตีของมันให้นี่มาเดิน ด็อกเตอร์อาจจะโดนบอล นี่บาท นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันนี่มี บี เค บี ว่าเป็ด น่าจะฟาร์มตรงนี้ด็อกด็อกพุ่งถึงไหมผมดูให้ก่อน
อธิบายน้อง
ไม่อยู่อ่ะกูว่าด็อก ด็อกโดนปะวะไอปอนวอล์กอยู่ มีสิว่าด็อกจะโดน แต่มันไม่มีแบ็คนี่ไงบอลเฮ้ยเฮียไม่ไม่ทันกูกดโซแท็บไม่ทัน พระเป็ดไปเล่นนู่นแล้วตายแล้วเบอร์เซอร์กูไม่ได้วางงี้ถอย
ระวัง
เสียดายว่ะ
ถอยไหมถอยไหมตัวตีไม่มี
มันว้ามาแล้วพระเป็ดอะพระเป็ดว้ามาแล้ว
ถอยเนาะ
พอมึงต้องออกว่ะต้องถอยว่ะมึงไม่ต้องไปโชว์แท้งหรอก
ลาลาถอยมา
<coughs> แท้งไม่ได้อะ
แค่วอร์ดรูบี้เลยเนี่ย เวลเก้า
อยู่นี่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 
นี่ที่นั่นสิบแปด มึงเอาจริงแล้วมันมีของนะแล้วเพื่อนก็เพิ่งตาย พระเป็ดดูให้ นั่นไงกูบอกแล้ว
มันเป็ดละลายได้นะ มันยื้อให้อ่ะมันยื้อให้อ่ะมาดิมาดิ
กันสิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
เอาของมันออก อ่ะงั้นรอเลยบึ้มไปแล้ว กูตัวแถบตายอย่างเงี้ยตายเปิดตีด้วย กูมองหน้ามัน
They're getting axed.
ตัวแถบตัวแถบ สวยตันโดน
Dude, this is getting brutal.
สวย
มาเลยตัดมาตัวแถบยัด
ตีวอล
ชกหน้า
Who's the boss around here?
That's
Bogus, man.
walking.
อ่าดังกลางดังกลางดังกลาง แล้วใครสแมักดาวกูเนี่ย
ไม่รู้
ขอคีบบอล
อืมเกือบ skill หนึ่งแล้ว
<laughs> กูรู้ว่ามึงต้องใช้แน่ๆ กูทำฟอสวูฟให้แล้วกันเอามาดู ธรรมนากูน้อยเหลือเกิน ไอ้คิมาล่าก็เกิดไว้เวลสิบ มันเกิดแล้วอะเลย
สเกลเวลเก้า รอรอ
โซแท็บโอ้ยเหี้ยกดเบิ้ล แต่มีสองชาร์จ เอามึงคิดมันเดินต่อ
ไม่ตามเหรอ อืม
แต่มันเกิดแล้วแต่มันยังไม่มี พี บี อะตอนนี้ คือตอนนี้ถ้าบวกอะมันก็พอบวกได้ เฮ้ยวาดวาด
มันจะยืนมันจะยืนแกะ สเกลมันจะยืนแกะ
ไม่ไม่ไม่กูตีวาดล่างกันอยู่
ไม่ปักเหรอ
ไอ้นี่อยากได้เหลือเกินคลิปสามชุดมึงเนี่ย
มาเด็กยอมยืนให้มา
ใครมันจะเอา
เดี๋ยวมันก็มาหรอก สรุปตายหาว่าคลิปสามชุด เรียบร้อยใครได้หมดวะนะ
ผมไม่ได้
ตัวแทบใส่ไปไปทักทาย แล้วด็อกเตอร์จะโดนเล่นก่อนแต่มันมี บี เค บี แล้ว นี่โบไม่สุ่มๆดึงสุ่มๆดึงมันก็ได้มัน โดนไม่โดนก็ค่อยว่ากันมึงลองสุ่มๆหน่อย
คนซิม
มึงมีเกิดใช่ไหมมึงเล่นหน้าเลย นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น นี่ก็ซูมมึงทั้งวันเลย อ่ะกัดเลยกัดเลย ผมละ
Our building is pulling aggro, man.
มันได้อันติเอามาล่ามาล่าก่อน โอเค
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ตีล้างไป
เกาอยู่นี่ พระเป็ดน่าจะกำลังมา กูซื้อดัตใหม่แป๊บนึงดัตหมดซื้อดัตแป๊บ มึงยังมีเกิดอยู่ใช่ไหมบอล
ไม่ได้ใช้
ต้องให้มึงค้ำ
แต่รีเลือดแป๊บนึงนะ
Double damage.
มึงก็ค้ำแบบอย่าใช้ skill อ่ะ อันนี้ไม่มีไม่มีเกิดเอาโดน กูตัดเบบไปเบบบิงไม่ได้ สวยบอลโดนเป๊ปด้วย
โอ้ แทงให้แทงให้
Leaving them in the surf.
โซแท็บไว้อีกรอบ มันไม่มองหน้ากูวะ เออสวยอย่างเงี้ยตาย
We're totally frosting, dude.
ระวังซื้อเกิดนะ
Our building is pulling aggro, man.
สวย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 เอาไปซื้อไปซื้อ
ไปซื้อมาไปซื้อมาไปซื้อ มาไปซื้อ
กูไปแล้วกูวิ่งยาวแล้วกูอะ
ตายแอดแลดสองเลย โอ้ย
ช่วยไม่ได้ว่ะบอล
กะสิอ่อนปานนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
ซื้อจริงด้วย เหี่ยวเป็ดยี่สิบ
แยกดันอยู่คนเดียว
ต้องกดก่อนพุ่งไปอะ ด็อกเตอร์ ถ้าพุ่งไปรอกดไม่ได้กดหรอก
ไม่มีคาราฟ้า ถ้ามีคาราฟ้ามันก็นี่อยู่
อืมมันไม่ได้มีทาฟ้าไงมันต้องกดก่อนพุ่งไป
เจ็ดสิบวิเลยวะ
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตามฟอร์ม
ลังปลอมจริงอาจจะอ้อมอยู่ว่าแบบมอยล่ามาเดินหวาดอะไรเงี้ย
อ่ะ
อยู่ในป่าอยู่ในป่า กูหาฟอสวูฟอยู่เนี่ย นี่ตัวจริงอยู่บอลตัวจริงอยู่ด้วยเพื่อนได้มาร์ค ด็อกเตอร์มานะเฮ้ยเป๊ปเป๊ปนั่นโดนอมแล้วเฮีย
เคิร์ดอยู่นี่นะไอ้เคิร์ดอยู่นี่นะ
เออ เล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวมึงตีไปก่อนตีไปก่อน
ตายไปตายตายบิงไปบิงไม่ได้บิงไม่ได้ บอลแรกเป๊ปไป
สวยสวยสวยเพื่อน
ไปไปพายุไปไป
เป๊ปบิงไม่ได้เป๊ปบิงไม่ได้
เพื่อนเอาตัว
โซแท็บไว้
Ripping it big time, brah.
ตัวเรือสูงมาเลยหรอก
โซแท็บไว้แล้ว
เข้าเข้าสเก้า
มาตัวเดียวไอ้เหี้ยแม่งดาวเลยแม่งดาวเลยชกมึงจะวาร์ปไหมอ่ะกูจะได้รอเก็บตันอ่ะ
Ripping it big time, brah.
ไม่วาร์ปก็เป็นไรเก็บตันรับได้
ทำทำเซียนเหรอ เอาตอนล่างปลอมมาด้วย
Oh, that was gnarly.
เออมากำลังปลอม
skill ที่มีให้กูไปหมดแล้ว
กูฟอสละกูฟอสวูละมึงยังไม่มึงยังมีเกิดใช่ไหม
ยังยังคูลดาวไม่เสร็จไอ้เหี้ย
อ๋อ
เมื่อกี้เล่นกันไม่มีเกิด
ช้างกูเวมนิกบิ๊กไซพาร์ทว่ะบอล
เหรอ
ช้างกูจะอิมมอร์ทัลเฉยเลย
ไม่ไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งนานกูตายสามเองเหรอ
เออพอเล่นเป็นตัวแทงคนไม่สนใจ
เออ
นี่แหละความลับที่มาช่วงนี้เล่นแต่แทงแทง
ก็เพราะแบบนี้แหละ
เออคนนึงก็สนใจแล้วก็ออกของมาทำ damage นิดหน่อย อ่าซูมกูแล้วซูมกูแล้ว พอใส่หน้าเอากดตึงเลยกดตึงเลย
เนาะ
นอนง่วงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มา
Dude, Legion Freddy's destroyed
เฮ้ยพายุเฮ้ย
ตายไปแล้ว
Hellborn Tower.
มี
ไปบิงไม่ได้ไปบิงไม่ได้ ไปบิงไม่ได้ไปบิงไม่ได้เฮ้ยมาล่ามาหลังวะ
ไว้พายุไว้พายุไว้น้อง
มันจะปิดตำนานกู เอาเป๊ปกูตัวแถบยัดใส่ซ้ำไปเอ้ยมาเป็ดเอากูแล้วกูโดนปิดตำนานแล้วเอ้ยเพื่อนดึงได้เอ้ยเพื่อนกัด
ด็อกเตอร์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 มึงเห็นปะเนี่ย
มันมีคีบี
หลังบวกกันอยู่
โดนแน่มึงตายหาหมดทิ้งเลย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 กลับได้กลับวาร์ปได้วาร์ป
วาร์ปได้วาร์ปเพื่อนวาร์ปได้วาร์ป
เออใช้เสียอมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวด็อกเตอร์บีวีทำไม
กด บีที บี วาร์ปด้วยเลยกลัวกลัว มึงคิดว่าเป็ดวอล์กมาหามึงเหรอวะ คือมันวอล์กรอตี เออระวังนะระวังมันอ้อมทางนั้น
มาหวาด
กดฟอนต์ให้กดฟอนต์ให้ฟอนต์ออกฟอนต์ออก รอรอแน่แน่มึงมีเกิดเปล่า
นั่น
เออจะมีแล้วตีเลย
หกวิหกวิหกวิ
นู่นนู่นแป๊บอยู่นู่นปลาเป็ดอยู่นู่นด้วย
เฮ้ย คีเพิ่งตาย
มัน บี เค บี แล้วนะ
อืม
เบอร์เซอร์กูก็เปรี้ยวจัด
เลย
โดนแล้ว
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เร็วเร็วเร็ว
กูกูล้างฟอร์มกูขาดล้างฟอร์มกูขาดล้างฟอร์มให้
เออโอเคเพื่อนได้กัดเพื่อนได้กัดเพื่อนได้กัด ไล่ไปไล่ไปมีฟอสอ ยู่
Oh, that was gnarly.
รอ บี เค บี หมด
เดิน การ์ดสี่
เออเอาเลยเอาเลยป้าเป็ดป้าเป็ดก่อน สวยอมไปแล้วอมแล้วอมแล้ว ตัวแถบไว้ตัวแถบไว้หมาหมาโดนหมาโดนหลังด้วย เออเออมันเพิ่งซื้อ บี เค บี มาไอ้นั่นอ่ะ กูแถบอีกรอบ เรียบร้อย
หมดดิไอสองตัวนั้นทำหาอะไรไม่ได้
<laughs> อย่าไปสนใจ
เอาจริงนะเอาจริงนะ
มามามาขึ้นมาขึ้น
อ่าป๊าเป็ดมัน
มองเด่นๆอยู่สามตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีเกิดเปล่า
Our building is pulling aggro, man.
<laughs> มัน เพิ่งซื้อบี เค บี มาเอ้ยซื้อมาซื้อเกิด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 
นี่บอลล่ะ
กูฟอสเช็คให้
ซื้อหมดเลย
แม่งรวยเป็นรวยเลยอ่ะ
ระวัง
กูฟอสเช็คให้ฟอสเช็คให้
ถอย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 
นี่นี่อยู่นี่แต่มันกดบี
ถอยเลยปล่อยมัน
เค บี ไปแล้วนะกด บี เค บี ไปแล้วนะ
มาดัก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 ดีกว่า
เออดักนี่นี่เดี๋ยวทางนี้ปอนเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้ จะรถชนกูเปล่าวะ
โอ้ไม่เข้าไอ้เหี้ยตอนนี้มัน damage ไม่ถึงแล้ว
กูว่าอยู่ว่าเป็ดอยู่กับกูเนี่ยแหละ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเฮ้ยเดี๋ยวโวเดี๋ยวโวเปล่า เนี่ยได้กัดว่าทันเปล่าเนี่ย
เหี้ยมีเฮดด้วย
ดึงโดน หมาออกหมาออกอยู่ตรงนี้แหละ นู่นแล้ววิ่งมานู่นแล้วเอาซ้ำมาเลย
เฮ้ยเหี้ยมันเบิร์นมานะกู
กูชกระวังเอาเป็ดมาตี เอาเป็ดเจ็บมากเติมยาตอนไปเติมเติมยาเติมยา
What an ass clown. That was gnarly.
ซื้อดาก่อน
สุดท้าย
กลางกลางเขาเป็ดเติมยาไปเติมยาไป
กดไปก่อน
ฟอนมาเช็คได้เฮ้ยหมาออกหลังเขาเป็ดอยู่ข้างหลัง เอาเราบ้านเราบ้านก่อนบ้านก่อน เดี๋ยวโบระวังนะอยู่คนเดียวเพื่อน นู่นอยู่นู่นไอ้ที่นู่นอยู่นู่น
ไม่จับขา พายุด้วย โอ้ย
อ้าวเฟล เกาอยู่ข้างหลัง สวย เอาเป็ดมานะเอาเป็ดมาเอาเป็ดมา
ดูพายุตัวเองเนาะ
อ่าโดนจับสวยชกชกไว้ชกไว้เอาไม่ได้เอานี่เอานี่ก่อนนี่ก่อน เกี่ยวหัวกูเฮียมันตีกู แล้ว
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เอาบ้านบ้านก่อนบ้านก่อนเฮียกูโดนบังคับสู้อ่ะ อ้อตาย มาล่ามานะมาล่ามาปอน
ตั้งฟอร์ม
มันมันอมไงที่ว่านะนั่นเบิร์นมานาไว้ โดนปลดหนูละ
ตีบ้านวิ่ง
เฮียละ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 ตายหมดอย่างเงี้ยตายหมด
ไอ้ที่พายุไปแล้วอ้าว เฟลกันเองนั่นน่ะ
แอดแรดสองเลย
เฟลแล้วเอ้ยเบอร์เซอร์มาเบอร์เซอร์มายังไง
ที่อ่อนปานนี่ไปขี่ข้อกัน
จะทำอะไรจะออกหรือจะ ยังไง
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
เอาเป็ดโดนจับอยู่อ่ะ
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
เอาไหม
เออพายุไว้
โอ้ไอ้เหี้ย
ปีนเผามันเลยสูกูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
แต่มันซื้อไปสองรอบแล้ว
มันซื้อหมดแล้วนะ
อืมแล้วไปซื้อหมดแล้ว
เราได้แหลกกับคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เฮ้ยมันได้ของเฮ้ยระวังเฮ้ย
มันมีคลองนะ
นู่นอยู่ล่างเนี่ยเคิร์ด
ตอนนี้คิดว่ากูรออะไรอะไม่กล้ามาเนี่ย
อะไรนะ
ไม่รู้มัน พูดอะไรไม่รู้ไม่ได้ยินได้ยินเสียงพัดลม เก้ามันอยู่บนอะ ข้างบนมีเก้าอะ
ไปปิดอยู่ล่าง
นี่ ชกหน้าชกหน้าชกหน้า
ไม่เคย
Our building is pulling aggro, man.
ต้องไปด่านล่างนะ
ต้องต้องไปกันล่างกูว่าไม่มีกูต้องวิ่งไปวะ
Dude, Hellborn Freddy's
มีเกิดยังปอน
มี
โอเคปอนมีเกิดแล้ว
destroyed Legion Tower.
เดี๋ยววิ่งไปก่อนได้
เคิร์ดฮาร์ด
รับเป็ดกับ
เดี๋ยววิ่งทางนั้นนะวิ่งทางนั้นเดี๋ยววิ่งทางนั้นวิ่งปกติได้ไหมไม่อยากให้มึงเสียเกิดแบบโง่ๆนั่นนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัว จริงด้วย
Our building is pulling aggro, man.
ใช่
พอเป็ดมาแล้ว ตายบอล เอาไปเกี่ยวกูเฮ้ยกูเข้าไปในดูด
เออ ดาเมจไม่เข้า
ไม่ได้กดเลยเลย แล้วไปแล้วไป ตัวจริงนู่นกด บี เค บี อยู่ ตีกูตีกูตีกูแล้ว
มันเลิกตีกูมันเลิกตีกู
บีเค บี หมดยัง เกิดน้ำไม่มี บี เค บี นะเว้ย เกิดน้ำไม่มี บี เค บี ฟอสออกฟอสออก นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตันไว้ตันไว้
เอาเป็ดเอาเป็ดเอาเป็ด
<laughs> What an ass clown. Brings a crowd, dude. Sweet cutback.
เออ จบแล้ว
ชกเออ
ชีฟบนข้าว
ไปดันบนระวังเกาอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเขามันจะเคลียร์ดิ
เกามันเคลียร์คีมไงขวาน
ไปเว็บบิงข้าวตอนที่ป้าเป็ดเดินมา
กูตัวแท็บไม่ทันเมื่อกี้กูกดพยายามกดใส่มาแล้ว
ตอนแรกกูเดินหนีแล้วแม่งเตะกูเข้ามา
ล่างเลยล่างเลย โอ้ยมึงเกาะน้ำแข็งได้ยังนะ
ยัง
ไม่พอตังค์ไม่พอ
อืมต้องได้ป้อม
ไม่มันตึงจังวะ
ขึ้นเลยนะ มันอันนี้จาไม่อยู่ขึ้นเลยมามา ปล่อยม้าดิปล่อยม้าเลยพี่
อันนี้พูดกูไม่ได้ยินเอ้ยบิงมาบิงมา เรียบร้อยเป๊ปตาย เฮ้ยเสียอมแล้ว แล้วเป็ดจะเกิดนะออกมาได้ปะต้องเอาป้อม
ป้าเป็ดเกิดนะ
เปิดบกอให้ก่อน เอาไปเกิดแล้ว พอมาพอมาไวล่าเขียนตัดร่างปลอมก่อนโอเค แต่มันไม่มีเกิดไม่มีอะไรแล้วกูเช็คให้ นี่นี่นี่ตัวจริงอยู่นู่น
เฮ้ย
มันเอาไอ้นี่ค้ำ มึงก็เกินมึงต้องตีป้อมถ้ามึงจะทำอย่างนั้นอ่ะ มึงต้องเคาะบ้าน เฮ้ยเพื่อนได้กัดว่ะ หายตาย กูเกิดสะท้อนอยู่
ได้ได้ได้
มันไม่หันหน้ามองกู
Four wipeouts in a row.
ตีบ้านได้ไหมไอ้เฮียนี่แม่งเสียเวลา
What an asshole. That was gnarly.
เดี๋ยวไล่ไปก่อนเดี๋ยวไล่เอาเป็ดไว้ก่อน ลองเอาเป็ดนะ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
น่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ขับไล่ไว้ขับไล่ไว้ขับไล่ไว้ ตีแรกตีแรกตี แรกตีแรกแรกเดียวแรกเดียวแล้ว
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
ไอ้ที่เราเหลืองบนอยู่อีกนี่หว่า
Gangbuster took out the Hellborn's barracks.
ถอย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 
กูตัวแถบตัดไปไว้ไปบิงไม่ได้ไปบิงไม่ได้ไปบิงไม่ได้ล็อกไว้ล็อกไว้
สองวิสองวิสองวิ
ดัดไม่มีว่ะ
กูรอกูรอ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 
เออรอลาเกิดรอลาเกิด เอาเป็ดอะเอาเป็ดได้มีพีบี อ๋อเพื่อนเขาเอาเป็ด สวยสวยสวยโดนโดน ช่างแม่งมันไอเนี่ยอันติอันติอ๋อไม่ได้อันตินี่ว่ะ
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
ชกหน้าเลย
They're getting axed.
บนบนมากูแทงฮะมาบนนะแทงฮะปอมโดนเก้าศูนย์ปะ
เฟซมันเอา เอากูเฟซมันจะเอากู
ตัวแถบให้อะ
เอาตัวกูก็ตาย
เออก็ใช่ไง
ตายหมดตายทุกอย่างตอนเนี้ยโดนใครก็
โดนอะไรก็ตายแล้วเนี่ยมาบนนะผมแทงให้แทงให้มามามา
นายมีพายุละ
เปิดบวกเกาะไว้ อ้าวพี่อเมล่ามา นี่เกาอยู่นี่เนี่ยยืนซูมกูซะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่โดนกูไม่โดนกู โอ้ยเฮียมันซื้อมาอม เป๊ปได้ปะวะ
ร่างจริงเหรอ ได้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 
จริงดิไม่ก็ตัวแถบไว้ตัวแถบไว้ ด็อกเตอร์ก็จะอิม ป้อมป้อมป้อม
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
กูเนี่ยจะตาย
มึงถอยมึงถอยนนท์ให้เปิ้ลเองให้เปิ้ล
ตีป้อมไปก่อนก็ได้ด็อก
เหี้ย กูไปเลี้ยงทันกันหมดแล้วไอ้สัตว์
เออเบอร์เซอร์มา
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แต่ไม่ได้วะเพื่อนโลหมดเลยอะ รอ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 มาอีกรอบก็ได้กลับก่อนกลับก่อนอ่ะจบแล้วโอเค โอเคทุกคนเกมนี้ <laughs> กูนึกกูแข่งทัวร์นาเมนต์ <laughs> เอามานี้แล้วกันก็ช้างก็ฝากกดไลค์กด
เออเออ
subscribe มาเจอกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าพังไงก็ขออภัย ไปละ บายครับผม